สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะ พวกเราออกมาจองตั๋วรถไฟกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ นุชมีภารกิจจะต้องไปติดต่อหน่วยราชการ ในตัวเมือง Florence นะคะ
Yes, for buying the ticket.
ก็เลยตัดสินใจขับรถออกมาจองตั๋วรถไฟกันที่สถานีรถไฟค่ะ
Here from the start, where you are going. Arezzo, Firenze, Pontassieve,
แล้วก็ ตั๋วที่เราจองเนี่ยนะคะ
Pavia.
ก็จะเป็นเที่ยว เช้าค่ะ
If you are finding something, you
7:45 เพราะว่าสถานที่ราชการที่เราจะไปติดต่อเนี่ยเขาก็จะเปิด
push here.
9 โมงค่ะ ปกติแล้วสามารถจองตั๋วรถไฟทางออนไลน์ได้นะคะ แต่ว่าโป้เนี่ยเขาอยากขับรถเล่นในเวลากลางคืนค่ะ เพราะว่าอากาศเนี่ยมันไม่ร้อนแล้วนะคะ เราก็เลยขับรถออกมาดูกันค่ะ
Digitare il PIN e il tasto verde.
ก็สถานีหนึ่งก็จะมีประมาณ 2 ตู้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีตารางรถบอกด้วย นี่ก็คือตารางเวลารถนะคะ มาตอนกลางคืนกันเลยทีเดียวค่ะ
Ritiene il biglietto.
เรียบร้อยแล้ว โอก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค งั้นเรียบร้อยแล้วเราก็กลับบ้านกัน ไปค่ะ Shall we?
Shall we go?
นี่สถานีรถไฟฟ้าไม่มีคนเลย What time the last train?
From here is midnight
อ๋อ
or 11:30, I don't remember. And the first time is, I think is 5 a.m.
ไม่มีคนเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ กำลังมุ่งหน้าไปที่ตัวเมือง Florence ค่ะ ตัวเมือง Florence นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นเมืองหลวงของประเทศอิตาลีด้วยนะคะ และมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายค่ะ ที่เป็นสถาปัตยกรรมเก่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นสถานีรถไฟเนี่ยก็จะมีคนเยอะมากเลยนะคะนุชก็เลยจะเอาบรรยากาศในสถานีรถไฟมาให้เพื่อนๆดูกันค่ะ เมื่อออกจากรถไฟแล้วนะคะ เราก็จะเดินมุ่งหน้าไปสถานที่ราชการกันนะคะ ระหว่างนี้จะบอกว่าอากาศเริ่มร้อนแล้ว คิวก็ยาวมากเลยค่ะ พวกเรารอกันอยู่หลายชั่วโมงมากๆเลยนะคะ แต่สุดท้ายก็สำเร็จเรียบร้อยด้วยดีค่ะ เลยแวะมาทานราเมงกันนะคะ ในตัวเมือง Florence ค่ะ อากาศร้อนมากเลยไม่สามารถถ่ายมาให้ดูนะคะ เพราะว่ามีผู้คนเยอะมาก หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับบ้านเลยค่ะ เพราะว่า ไม่ไหวค่ะ ร้อนเกิน เดินมากก็ไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าขนาดนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่ได้มีมากนักนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอิตาเลียนเนี่ยแหละค่ะ เขาก็มาเดินประปราย พวกเราตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟอิตาลีเนี่ยเขาจะมีรถไฟอยู่ประมาณ 2 ประเภทนะคะ แบบแรกก็จะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ จะเป็นสีแดงๆนะคะ อย่างที่เห็นในภาพตรงหน้าเลยนะคะ ซึ่งจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็วประหยัดเวลาในการเดินทางค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นรถไฟแบบท้องถิ่นนะคะ ที่นุชนั่งมาแบบนี้เลยค่ะ ข้างในก็จะมีแอร์นะคะ แล้วก็วิ่งระหว่างเมืองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พวกเราก็นั่งรอเวลาเพื่อรถไฟที่จะออกค่ะ ระหว่างที่เรารอนะคะ ก็ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับรถไฟไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ